ถ้าคุณกำลังมองหาเก๋งซีดานสุดหรูที่ใครๆก็อยากได้ เป็นรถสปอร์ตบอกเลยว่าดูดีทั้งภายนอกและภายในคันนี้นะคะ เป็น Civic เอฟ ซี เข้าใหม่นะคะ ราคาสุดแสนพิเศษนะคะ จัดมาให้ทั้งโปรโมชั่นนะคะ แบบจุกๆกันไปเลยต้องชมคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ อยู่กับเซลเออีกแล้วนะคะ วันนี้เอามาให้ในส่วนของ Civic เอฟ ซี ปี สองพันสิบหก คันนี้นะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด อี นะคะ สีขาวเป็นสีที่หายากและยอดนิยมสุดๆนะคะ เป็นรถที่ใครๆก็ใฝ่ฝันตามที่น้องเอบอกนะคะ แล้วก็ ทุกคนนะคะอยากได้นะคะ เพราะว่าเป็นรถสปอร์ตที่ราคาไม่แรงจนเกินไป และที่สำคัญปีนี้ราคารถลงแรงมากนะคะ ปีที่แล้วบอกเลยว่าแพงกว่านี้เป็นแสนนะคะ บอกเลยว่าคันนี้จัดมาให้เพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ จากปกติรุ่นนี้บอกเลยว่านะคะ น้องเอออกไปยัง หกแสน กว่า แต่คันนี้จัดมาให้ สี่เก้าเก้า นะคะ ถูกกว่าเป็นแสนเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นใครที่ตามหา Civic เอฟ ซี อยู่ไม่ควรพลาดนะคะ คันนี้มาพร้อมกับสีขาวเดิมโรงงานนะคะ ประวัติดีใช้เลทดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดแปดเก้า เท่านั้นเองที่สำคัญนะคะ โปรเดือนนี้น้องเอให้แบบจุกๆกันเลยทีเดียว จอง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศ ส่งรถฟรีทั่วไทยนะคะสำหรับลูกค้าที่รับรถกับน้องเอเดือนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นใครสนใจคันนี้นะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะสำหรับใครที่รักความเร็วความแรงนะคะ บอกเลยว่ารุ่นนี้แค่ใช้ปลายเท้าสัมผัสบอกเลยว่าแทบจะบินได้นะ เพราะว่าน้องเอเป็นคนหนึ่งที่ใช้รุ่นนี้นะคะ แล้วก็รูปทรงเล็กก็จริง แต่ว่าการทรงตัวยอดเยี่ยมนะคะ ไม่ว่าจะแซงนะคะ ก็ให้ความคล่องตัวเพราะเป็นรถที่เล็ก แต่ว่าน้ำหนักพอสมควร ไม่เบาไม่เหวี่ยงนะคะ ฝนตกก็สามารถเกาะถนนได้นะคะ รุ่นนี้น้องเอจัดมาให้นะคะ พร้อมกับนะคะ ในส่วนของยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะคะ สีเดิมโรงงานนะคะ ของเราพลิกคว่ำน้ำท่วมน้องเอไม่เอามาขายนะคะ บอกเลยว่าลูกค้าได้รถเดิมแน่นอนที่สำคัญประวัติดีรายได้พอ จัดให้เต็มฟรีดาวกันไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดรอบคันกันแบบเต็มๆไปเลยนะคะ ค่ะสำหรับในส่วนของสีรถนะคะขอให้ดูได้เลยนะคะ ของเราเป็นสีเดิมโรงงานมีเก็บงานบ้างเล็กๆน้อยๆแค่นั้นนะคะพลิกคว่ำน้ำท่วมไม่เอามาขายนะคะ ประตูเดิมกระโปรงเดิมที่สำคัญนะคะ ใครที่ไม่อยากได้ในส่วนของโฉมหน้าตัวนี้นะคะน้องเอแนะนำนิดเดียวนะคะ ขับ Civic ยังไงให้ได้ตัวท็อปนะเราขับตัว E เปลี่ยนแปลงนิดเดียวก็เป็นตัว อี แอล ได้นะคะ สามารถนะคะเปลี่ยนได้เลยนะคะ ไม่มีผลกับตัวรถนะคะ แจ้งเปลี่ยนได้ในส่วนของชุดหน้านะคะ ติดไฟตัดหมอกแค่นี้เราก็ได้เป็นตัวท็อปแล้วนะคะ โดยที่ใครไม่รู้เลย โดยรถที่เราใช้เงินแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เพราะว่าตัวท็อปกับรุ่นนี้นะคะ ตัวรองต่างกันแค่นิดเดียวนะคะ ในส่วนของโฉมหน้านะคะ แล้วก็ ตรงที่เปิดประตูนะคะ แล้วก็กล้องมองหลังแค่นั้นเองนะคะ ไม่ได้แตกต่างกันเยอะ เพราะฉะนั้นรุ่นนี้นะคะ น้องๆที่อยากจะได้รถหรูแต่ผ่อนไม่แพงนะคะ พี่เอแนะนำคันนี้เลยนะคะสำหรับฟิล์มนะคะ ก็ยังสภาพดีเยี่ยมเลยนะคะ ของเรานะคะ เน้นดูแลทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นฟิล์มนะคะ หรือว่ายางรถนะคะ เช็ค สามสิบ จุดนะคะ ถ้าฟิล์มเสียเราเปลี่ยนให้ใหม่ เพราะฉะนั้นนะคะ ลูกค้าได้วิ่งงานยาวๆนะคะ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ อยู่ไกลๆดูออนไลน์ อยากจะเป็นเจ้าของรถคันนี้นะคะ ไม่ยากเลยนะคะ ฝากเซ็นต่างจังหวัดได้นะคะ อนุมัติเอกสารครบภายใน สาม วันก็ส่งมอบรถให้ถึงบ้านนะคะ ไล่มาเลยนะคะ รอบคันนะคะ รุ่นนี้ ตำหนิแทบหาไม่เจอนะคะ นี่เลยนะคะสำหรับ Civic เอฟ ซี ปี สองพันสิบหก ที่น้องเอกำลังอัดอยู่ตอนนี้นะคะ ใครไม่ทันยังไงก็สามารถนะคะ โทรตรงได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด แปด เจ็ด แปด นะคะ ขอภาพเพิ่มเติมได้ทุกมุมนะคะ ไล่มารอบคันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เชื้อเพลิงก็เติมได้ทั้ง อี ยี่สิบ เก้าห้าเก้าหนึ่ง นะคะ เรียกได้ว่าประหยัดน้ำมันพอสมควรนะคะ ขนาดว่าน้องเอใช้รถนะคะ จากสุราษฎร์ไปนครศรีบอกเลยว่าไม่ได้กินน้ำมันเยอะ เขาจะมีโหมดประหยัดพลังงานให้ด้วยนะคะ จะขึ้นที่แถบ หน้าจอเรือนไมล์นะคะ สีขาวสีเขียว แจ้งเราว่าตอนนี้เราอยู่โหมดไหน ประหยัดพลังงานหรือเปล่า หรือเราเหยียบหนักเกินไปแล้วสมควรเซฟให้อยู่ในโหมดประหยัดพลังงาน บอกเลยว่าสุดยอดสำหรับรุ่นนี้นะคะ ไล่มาเลยค่ะ มาพร้อมนะคะกับ นี่บั้นท้ายที่สุดสะพรึงโฉบเฉี่ยวกันเลยทีเดียวนะคะ ตอบโจทย์แน่นอนเห็น เห็นไฟท้ายปุ๊บรู้เลยว่าคันนี้เป็น Civic แน่นอนนะคะ แต่เดาไม่ออกคือตัวท็อปหรือตัวรองบอกเลยว่าดูไม่ออกนะคะสำหรับคันนี้นะคะ นี่นะคะสำหรับด้านหลังนะคะก็ สามารถนะคะ ใส่สัมภาระได้เยอะนะคะ ที่สำคัญอยากจะให้เห็นนะคะว่าฝาปิดฝากระโปรงทุกจุดของน้องเอเดิมๆนะคะ ด้านล่างก็มีในส่วนของล้อสแปร์อุปกรณ์แม่แรงให้ครบเลยทีเดียวนะคะ นี่ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ราคาลงมาเยอะจริงๆนะคะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บอกเลยว่าเป็นคันแรกของปีนี้เลยที่น้องเอขายที่ถูกที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ขาดทุนแน่นอนนะคะ ประหยัดเงินจากป้ายแดงนะคะ ไม่ต่ำกว่า สามแสน เอาง่ายๆเลยนะคะ สามแสนนี่ ถ้ารวมดอกเบี้ยหลายบาท แต่ของเรานะคะ ไม่ต้องดาวก็ใช้เรทดอกเบี้ยพิเศษได้เลยนะคะ นี่ให้ดูนะคะ ภายในนะคะ มาพร้อมกับเบาะผ้านะคะหรูหราเลยทีเดียวนะคะ ทรงสปอร์ตนะคะ สภาพเบาะไม่มีรอยขาดรอยเย็บนะคะ สำหรับนะคะประตูก็ดึงให้ดูได้นะคะ เดิมๆโรงงานนะคะไม่มีพลิกคว่ำน้ำท่วมมาแน่นอนนะคะนี่เลยนะคะ ไม่อยากจะดึงเยอะเพราะว่ายังแน่นอยู่นะคะนี่ ประกบเดิมโรงงานนะคะเม็ด เรียงแถวกันแบบนี้เลยนะคะใครที่มีเพื่อนมีช่างมีอะไรก็พามาได้เลยนะคะพามาดูที่บริษัทได้เลยไม่มั่นใจก็พาช่างมานะคะ รถสวยเดิมกล้าให้ดูนะคะในส่วนของ control ด้านหน้านะคะ ก็หรูหราดูมีระดับนะคะสตาร์ทอัตโนมัตินะคะมาพร้อมกับ เอ่อเกียร์นะคะอัตโนมัตินะคะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นเบรกมือนะคะใช้งานง่ายนะคะ หน้าจอใครไม่อยากได้แบบนี้ ง่ายมากค่ะเปลี่ยนได้เลยนะคะสามารถเปลี่ยนได้นะคะอยากติด เอ่อเป็นจอถอยหลังเพิ่มเติมส่วนไหน ระบบไม่ได้ยุ่งยากนะคะสำหรับใครที่อยากได้คันนี้นะคะ นี่ นี่นะคะ เดิมๆจริงๆนะคะเดี๋ยวตามน้องเอไปชมห้องเครื่องกันต่อเลยค่ะเปิดมาในส่วนของห้องเครื่องนะคะ นี้เลยนะคะ มีโลโก้รับประกันนะคะแล้วก็ ตัวสติกเกอร์แผ่นเพจ หมายเลขเครื่องต่างๆนะคะก็คือเดิมๆนะคะ ห้องเครื่องไม่มีสนิมให้กวนใจนะคะเครื่องสวย เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้แล้วเช็คแบตเตอรี่ให้แล้วฝากระโปรงเดิมนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ หรือใครที่อยากจะฟังเสียงเครื่องยนต์ ก็โทรหาน้องเอได้นะคะสามารถโทรตรงได้เลยนะคะน้องเอพี่อยากฟังเสียงเครื่องยนต์เปิดกล้องทางไลน์ได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด แปด เจ็ด แปด นะคะสำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้นะคะน้องเอบอกเลยว่าจองเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะโปรโมชั่นเรามีให้ทุกเดือนนะคะเผื่อใครมาเห็นคลิปนี้หลังรถออกไปแล้วน้องเอก็ยังมีรถมาเรื่อยๆนะคะส่งฟรีทั่วไทยมีโปรส่วนลดอีกเยอะแยะมากมายแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีให้หลังรับรถอีกสองครั้งนะคะเพราะฉะนั้นใครที่อยากได้รถคันนี้เงินเดือนน้อยทำงานกี่ปีอยากดาวเท่านี้ผ่อนเท่านี้ปรึกษาน้องเอโดยตรงได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด แปด เจ็ด แปด นะคะเซลเอนะคะคุยง่ายนะคะถ้าไม่หลับรับทุกสายนะคะอย่าลืมโทรกันมาเยอะๆนะคะ